กว่า สามสิบห้า ปีแล้วนะครับที่เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาได้รวมกับห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์นะครับภาครัฐและก็ภาคเอกชนเป็นสะพานบุญในการเชิญชวนบริจาคโลหิตในกิจกรรมรับบริจาคโลหิตจิตอาสาบริจาคโลหิตนะครับหนึ่งคนให้หลายคนรับให้โอกาสตัวเองเท่ากับให้โอกาสคนป่วยด้วยครับ ที่ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลานำโดยนางดาเรจิตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลานะครับก็เป็นประธานในการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตจิตอาสาบริจาคโลหิตหนึ่งคนให้หลายคนรับให้โอกาสตัวเองเท่ากับให้โอกาสคนป่วยรวมกับห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์โดยนางนฤมลอมรรัตน์วิทยากรรมการผู้จัดการห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่นะครับภาครัฐภาคเอกชนและก็ผู้ร่วมบริจาคโลหิตร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ
นางดาเรจิตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาก็บอกนะคะว่ากิจกรรมการบริจาคเลือดในหนนี้เนี่ยเป็นครั้งที่หนึ่งประจำปีหกสิบห้าโดยได้ดำเนินการรับบริจาคเลือดเป็นประจำทุกๆสามเดือนอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่าสามสิบห้าปีแล้วค่ะทางนี้เพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้ทำความดีโดยการบริจาคเลือดสามารถช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ช่วยต่อลมหายใจที่ส่งผลให้ใครหลายๆคนอยู่กับบุคคลอันเป็นที่รักแล้วก็มีชีวิตรอดปลอดภัยได้ก็ถือเป็นการสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดในทำงานได้อย่างปกติแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วยนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้มาร่วมกันบริจาคเลือดโดยใช้โอกาสการเริ่มต้นศักราชใหม่มาเริ่มต้นบริจาคเลือดเพื่อจะทำความดีแล้วก็เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของตนเองและก็ครอบครัวด้วยค่ะ
ท่านทุกหยด จะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ป่วยทุกคนนะคะ กาชาดช่วยท่านท่านก็ช่วยกาชาดมานะคะ ก็จะได้ความสุขทั้งสองฝ่าย เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับทุกคนนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันบริจาคโลหิตให้เพิ่มมากกว่าเดิมค่ะ สงขลามากแล้วก็ขอให้มากยิ่งกว่านี้นะคะ
ด้านนางนันทภักดิ์ กุงจิโรจน์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับก็บอกว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และในกรณีช่วงปีใหม่ที่ผ่านมามีอุบัติเหตุและก็มีการผ่าตัดจำเป็นต้องใช้เลือดจำนวนมากในการรักษาผู้ป่วยทำให้ปริมาณเลือดในคลังเลือดมีภาวะขาดแคลนจึงขอเชิญชวนให้ผู้มีจิตศรัทธานะครับได้มารวมบริจาคเลือดถือเป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องลงทุน อะไรเลยนะครับแล้วก็แถมนี่ยังได้บุญด้วยนะครับน้องสมโอ
ค่ะ
เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเมื่อบริจาคเลือดแล้วรู้สึกสุขใจรู้สึกว่าเป็นผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนอกจากว่าการบริจาคเลือดแล้วนะครับอยากจะเชิญชวนร่วมบริจาคอวัยวะดวงตาที่ขาดแคลนเช่นกันมีผู้รอคอยความช่วยเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองหมื่นคนด้วยกันนะครับ
อืม
แต่ว่ามีผู้ประสงค์บริจาคดวงตาเนี่ยมีเพียง สามถึงสี่ร้อย คนเท่านั้นเอง
ค่ะ
มารวมเป็นผู้ให้นะครับให้แสงสว่างแก่ผู้ที่อยู่ในโลกมืดได้นะครับที่ตึกอุบัติเหตุและฉุกเฉินชั้นหกโรงพยาบาลหาดใหญ่ครับ
ใช้เลือดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มใช้มากขึ้นค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในช่วงโควิดเนี้ยเราก็อยู่ในภาวะขาดแคลนเลือดเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ก็จะมีคนไข้จำนวนหนึ่งที่จำเป็นจะต้องใช้เลือดตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ ช่วงปีใหม่นี้ก็อุบัติเหตุก็เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีคนไข้ที่เข้ามาแล้วก็ต้องได้รับการให้เลือดมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็มีปริมาณการผ่าตัดเพิ่มขึ้นค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนได้รับทราบว่าคนเราเนี้ย มีคุณค่ามากๆนะคะ เราก็ถ้าเราตั้งใจทำบุญนะคะ ตอนที่เราเสียชีวิตไปแล้วเนี้ยเราก็สามารถแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะและดวงตาไว้ได้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเสียชีวิตแล้วเนี้ย เขาก็จะมาประเมินว่าอวัยวะส่วนไหนที่ยังใช้ได้ หรือว่าก็จะสามารถนำไปปลูกถ่ายให้กับผู้ที่รอคอยค่ะ คนที่ร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ จริงๆแล้วสามารถช่วยได้หลายชีวิตเลยค่ะ